สวัสดีครับปั๊มน้ำมิตซูเก๋าญี่ปุ่นนะครับพร้อมใช้งานนะติดเครื่องได้ทุกตัวนะครับที่ร้านนะครับ ของที่ร้านสามารถติดเครื่องได้ทุกตัวนะพร้อมใช้งานเลยนี่สวยๆเลยปั๊มน้ำมิตซูอันนี้คือทำเสร็จเรียบร้อยนะครับติดเรียบร้อยนะ เลี่ยมๆเงาๆเลย นี่นะครับเป็นรุ่นใหม่นะตัวนี้ พวกนี้จะเป็นรุ่นใหม่ นี่นะครับตัวนี้5แรงตัวนี้4แรง มี4แรง5แรง ตัวล่างนี่6แรงปั๊มน้ำมิตซูนะครับ สวยๆเลยนี่ของสวยๆเลี่ยมๆมี4แรง ข้อออกประมาณมี2นิ้ว นิ้วครึ่งนะครับ นี่ครับหรือจะเป็นปั๊มพ่นยาปั๊มพ่นยาที่ร้านก็มีเยอะนะครับนี่มารุยาม่าสวยๆเลยพวกปั๊มพ่นยา หรือจะเป็นปั๊มน้ำฮอนด้านี่ก็มีนะครับติดเครื่องได้นะติดเครื่องได้ทุกตัวนะ ย้ำก่อนนะครับติดเครื่องได้ทุกตัวทำเรียบร้อยพวกนี้ นี่อันนี้เป็นโรบิน EY 15 EY 15 2ตัวนี่ EY 20นะครับนี่ก็เป็นปั๊มใหญ่นะปั๊มพ่นยานะครับ ข้างล่างเป็น EY 18นะครับ สนใจสอบถามได้ แป๊ะอะไหล่ยนต์ปราจีนบุรีครับกำลัง นั่งค่อยๆนั่งทำไปนะครับข้างในนั้นยังไม่ได้ทำนะครับ ข้างนอกที่ทำเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณครับ